คือพอเราพอเราตั้งใจที่จะทำอะไรแล้วเราฟัง คือครูอ่ะ อันเนี้ยหนูเชื่อเชื่อประโยคนี้เลยครูจะมาในวันที่เราพร้อม แล้วครูพอในเราพร้อมที่จะเปิดใจเปิดอะไรพอครูมาปุ๊บอ่ะใจเรามันพร้อมอ่ะมันไปแบบ ยิ่งกว่าจรวด สองลูกเกาะหนูไปแล้วฟิวออกไปเลยอ่ะ
สามลูกอ่ะไม่ได้สองละ
ถามลูก
สามลูกแบบไปแบบ
เออ
ไปแบบถาวรแบบแบบแบบได้เดวนิกอ่ะไม่มีเอียงซ้ายเอียงขวาเลย
อ่า
โอ้โหไม่มีเอียงเลยอะ
ใช่ แล้วคือคือ คือครูหนูอ่ะดีอยู่อย่างหนึ่งคือว่า คือที่คือคือครูอ่ะไปทำคลิปทุกอย่างเทคนิคทุกอย่างไว้ในช่องให้เราค้นหาอยู่แล้วแต่ถ้ายังไม่ได้คืออันนี้เจไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้แบบว่าอวยครูอะไรของของของเจเกินไปนะคะคือ คุณต้องไปให้ครูเนี่ย ปรับจูนทัศนคติแนวทางก่อนอย่างพี่สวยอ่ะหนูดูคลิปพี่สวยแล้วหนูแบบเฮ้ยยะพี่สวย มาแล้วค่ะ
อืม
อาหารเอ่ยอะไรเอ่ยฟังพี่สวยเล่นเปียโนเอ่ยโอ้แม่จะเว้ยคือเนี่ยแนวแนวของแต่ละคนมันก็ไปคนละอย่างเนี้ยพี่ใหญ่หนูอ่ะพอหนูหลับหลับอยู่
รีบมาแล้ว
แล้วหนูเคลิ้มเคลิ้มเคลิ้มหลับเคลิ้มตื่นพอหนู สะดุ้งมาแล้วมันหนูคิดอะไรออกหนูเปิดไฟแล้วหนูมานั่งเขียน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 เลยอ่ะ
โอ้โห
ใช่ ความคิดมันมีเวลามีจำกัดบางทีเราคิดอยู่แล้วเราอ่ะไม่ได้จด ตื่นเช้ามาลืมเลย
ใช่
นะคะ
มันกลายเป็นเราแบบ
เพราะฉะนั้น
กึ่งหลับกึ่งตื่น
ต่อให้นอนหรืออยู่ในห้องน้ำหรืออะไรปุ๊บครูจะมีอ่าไอไออันนี้มันอยู่ในมืออยู่แล้วจดเลยจ้ะจุดจุดจุดอย่างนี้เลยวันนี้ครูให้พื้นที่ทุกคนค่ะเต็มที่เลยค่ะ <coughs> วันนี้ครูพูดมาสองชั่วโมงแล้วทุกคนจัดไป
พี่ใหญ่สวัสดีค่ะน้องเจเจสวัสดี ค่ะ โอ้ยช่วงนี้กำลังแบบคลิปมันมากเพราะว่าตอนนี้แบบหลักพันบวกบวกทุกวันแล้วครู
ตอนนี้กำลังเดือดเลย
โอ้โห
โอ้
มาส่งการบ้านกันสุดยอดมาก
ใช่จับเริ่มเริ่มจับทางได้แล้วค่ะพี่ใหญ่น้องเจเจพอเริ่มจับทางได้แล้วอย่างเงี้ยก็ตามที่ครูบอกเลยจริงๆไม่มีอะไรเลยคือต้องเป็นวิดีโอ <laughs> ต้องถ่ายวิดีโอคือเห็นภาพชัดเลยคลิปอันไหนที่มันเป็นภาพนิ่งนะการนำส่งกับคลิปที่เป็นวิดีโอเนี่ยคือคนละเรื่อง
ถูกต้อง ถูกต้องเลย
จริงๆแล้วก็แฮชแท็กเอยอะไรเอยเนี่ยใส่เต็มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดีมากเลย
ก็
อ่า
พี่สวยพี่สวยต้องไป
ค่ะ
test อย่างนี้ อ่า สมมุติว่าพี่สวยอย่างของหนูอ่ะหนูไป test โรงงานรับผลิต เสื้อผ้าครบวงจรหนูก็ไปไป search หาหนูติดคลิปยอดนิยมจ้าะ
หมายถึงยังไงน้องเจเจ
โอ้โห
search หายังไงไหนบอกบอกบอก
เยี่ยมเลย
อ่าอย่างนี้คือหนูอ่ะลองลองลอง search ดูแล้วหนูติดเป็นสิบคลิปเลยนะอย่างของพี่สวยอ่ะพี่สวยไป search ดูว่าพี่สวยใส่แฮชแท็กอะไรไปอย่างของหนูหนูใส่แฮชแท็กโรงงานรับผลิตโรงงานโรงงานรับผลิตเสื้อผ้าครบวงจรใช่ไหมหนูก็จะ
ค่ะ
search คำนี้ให้ย่าลูกศิษย์ครูไม่ธรรมดานะจ๊ะ
โอ้
โอ้โหตายแล้ว
มันเป็นเช่นนั้นโอ้เลิศ
วันนี้ครูนั่งยิ้มอย่างเดียวพอละ
เยี่ยม เยี่ยมเลย
ได้ได้ได้เดี๋ยวจัดเลย
เนี่ยพี่สวยถ้าพี่สวยใส่แฮชแท็กเป็นอะไรอ่ะพี่สวยไป
มาขิงกันเด็กคน
search คำนั้นแล้วพี่สวยดูว่าคลิปพี่สวยติดหรือเปล่า
เออ
อ่าโอเค ได้เลยได้เลยได้เลยค่ะ
อ๋อได้เทคนิคได้เทคนิคแล้ว
ครูขอเชิญพี่ละอองดาวขึ้นมาอีกหนึ่งจ้ะโอ้โหวันนี้ มามามากันให้เต็มจอไปเลยลูก
พี่ละอองดาวนี้แบบเป็น เอฟ ซี ที่ตามกดไลค์กดคอมเมนต์ให้เกือบทุกคลิปเลยน่ารักสุด
โอ้โห จริง เห็นไหมพี่ละอองดาวเป็นต้นแบบของคนที่ไม่มีสินค้า เขาใช้ตัวเองในการนำเสนอดูนี่คือความแตกต่างความแตกต่างนะทุกคนอาจจะต้องมีสินค้าใช่ไหมพี่ละอองดาวไม่มี
สวัสดีค่ะ
ใช้อะไรคะ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ได้เสียงอ่ะ
เออใช้เสียงเห็นไหมใช้สิ่งที่เรารักที่เราชอบ
เสียงก็ กีตาร์
เออแค่นั้นเอง
ขายเสียงค่ะ
ก็ร้องเพราะอยู่นะ
เป็นไงอ่ะพี่ละอองดาวบอกพูดหน่อยพูดหน่อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ใหญ่สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เจเจ น้องสวยด้วย สวัสดีเพื่อนเพื่อนในห้องของครูโบทุกคนนะคะ
ๆสวัสดีค่ะ
ค่ะ เป็นไงคะพัฒนาการจากวันนั้นถึงวันนี้
ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆ <laughs> พัฒนาขึ้นแบบเยอะเยอะเลยค่ะ เริ่มจับจุดได้แล้ว
เออไลฟ์สดทุกวันไหมคะตอนนี้ ไลฟ์สดทุกวันไหม
ไลฟ์สดนะทุกวันเริ่มมาได้แปดวันแล้วนะคะครูได้แปดวันวันนี้แล้วนะแป๊บเดียว เริ่มเริ่มคล่องขึ้น แต่ว่า ยังยังเล่นเอฟเฟกต์อะไร ยังไม่เก่งเท่าไหร่ เพราะว่ามือมันต้องถือกีตาร์แล้วก็ปากมันร้องเพลงด้วยบางทีมันมันไม่ทันนะคะ มองจอไม่ทัน มองแล้วก็คุยคุยกับเพื่อนๆในห้องที่เข้ามาไม่ทัน
อืม
คือมันจะติดตรงนี้แล้วก็เล่นเอฟเฟกต์ไม่ได้
อืม
เพราะว่ามือไม่ว่าง มันยังใหม่อยู่เนาะที่ว่ามันยังใหม่ก็ค่อยไปทีละ step ทีละนิดบวกวันละหนึ่งคะแนนสองคะแนนก็ยังดีค่ะ
เก่งแล้วเก่งแล้วโอ้ นะคะ
ก็พยายาม
เก่งมากเก่งมาก
จะให้ได้ไม่ต่ำกว่าวันละชั่วโมงครึ่ง ก็ แล้วแต่เพราะว่าแล้วก็ไม่ดีอย่างเพราะว่ามันไลฟ์ตรงกันกับช่วงของครูเพราะว่าพี่จะเข้าบ้านช่วงนี้แล้วก็จะว่างช่วงนี้
อืม
มันไม่ได้เข้ามาเรียนน่ะ ไม่เข้ามาเรียนเพิ่มไม่ได้เข้ามาเรียนเพิ่มไหม
ไม่มารับพลังใช่ไหมเออ
ใช่ใช่ ต้องรีบลงไลฟ์แล้วก็ให้มันได้ชั่วโมงครึ่งอ่ะบางทีเพื่อนๆยังขอเพลงต่ออยู่เลยเราก็อยากลงมาเรียนต่อ
เออไม่เป็นไรก็ปลีกๆมาแต่ว่าวันเนี้ยใครไม่เข้าต้นชั่วโมงนี่ใครอยู่แต่ต้นชั่วโมงขิงเพื่อนหน่อยสิ ว่ามันดีขนาดไหนวันเนี้ยครูยังรู้สึกแบบ
ก็ ครูบอกแล้วตั้งแต่เมื่อวานเลยเนาะ
เออใช่ใช่
ครูบอกแล้วตั้งแต่เมื่อวานว่าจะจะมีอะไรเด็ดๆมาสอนอะแบบอยากอยากเข้ามาไวๆแต่ไม่ทัน เสียดายมากเสียดายมาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรว่างก็เข้ามาอ่านะคะเนี่ยสมาชิกที่อยู่ด้านขวามือของครูนะแต่เป็นด้านซ้ายมือของพวกเราหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ใครอยากส่งเหรียญให้สี่ท่านเอ้าขอเหรียญได้นะเดี๋ยวเราสามารถขอเหรียญได้เลยนะเจเจได้สามร้อยกว่าแล้วเนี่ย โอ้ยพี่ใหญ่ร้อยกว่าแล้วนะ นะคะเออนะคะยังไงนะยังไงเราพลาดอะไรตรงไหนเออคือทั้งสี่ท่านนะคะเป็นนักเรียน private ของครู private ในที่นี้หมายถึงว่าเรียนไม่ว่าจะเจเจออนไลน์นะพี่ใหญ่เออเจอตัวพี่สวยก็ออนไลน์นะคะแล้วก็พี่เอ่อละอองดาวก็ออนไลน์เหมือนกันออนไลน์แต่เป็นการ หนึ่งต่อหนึ่งสิ่งที่เขาได้รับไปคือวันแรกคือหาตัวเองก่อน พอหาตัวเองรู้แล้วตัวเองชอบอะไรเอาตรงนั้นแหละมาทำช่องมันจะไวมันจะไวมาก เดือนเดียวเดือนเดียวอะเจเจอะสามวัน พี่ใหญ่พี่ใหญ่ต้องรอเรื่องการเกี่ยวก้อยทอนออกแต่ตอนนี้ก็คือเริ่มเสถียรเริ่มดีแล้วนะคะส่วนของพี่สตองก็เหมือนกันน่าจะเกี่ยวก้อยเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มขึ้นดีแล้วค่ะเพราะว่าเนื่องจากลงคลิปทุกวันให้เอไอจับหน้าไว้ว่าเรามีวินัยพอนะคะส่วนของพี่ละอองดาว ทำแบบนี้ไปอีกแป๊บหนึ่งแต่ว่ามันต้องมันมีปรับอีกพี่ละอองคือถ้าพี่ละอองเข้ามาในไลฟ์สดขวครูจะบอกแต่ละจุดเลยมีอีกหลายจุดที่พี่ต้องปรับแล้วมันจะขึ้นบรูซ เพราะว่าอะไรคนไม่ต้องการเหมือนเดิมคนไม่ต้องการอะไรที่มันอยู่ อะไรอย่างเงี้ยสมมติว่าเจอครูทุกวันอ่ะครูมีอะไรเซอร์ไพรส์เราทุกวันถูกไหมคะแต่ถ้ามาร้องเพลงไปเรื่อยๆมันต้องมีจุดที่ทำให้เขาเขาเรียกอะไรจุดคลายแม็กซ์เอก็แล้วแต่นั่นแหละค่ะ สิ่งที่เราทำแล้วกำลังทำอยู่กำลังเดินทางอยู่ต้องใส่รายละเอียดลงไปทุกจุดมันถึงจะเร็วมันถึงจะเร็วเออถ้าไอ้เจ้าเจเจปล่อยมันเพราะว่ามันเก่งมันไปหาวิธีของมันเอง ดูดิดูดู ปล่อยพลังนะ
เก่งพี่เจเจเก่งมาก
อะไรนะพี่ดิวบอกว่าอย่าเพิ่งอวยพี่
ใช่
พี่ก็จำมาจากครูโบนี่แหละ
ใช่คือ
ใช่พี่ดิวนะ
นี่ไปสอนคนอื่นได้ถือว่าเก่งนะทำไมตัวเองไม่ลงมือทำเองเนี่ยฮะ
แต่พอ ใช่ แม่ดิวดิวคือถ้าวันนั้นนี่ไม่ได้แม่ดิวดิวคือเจะตายนะ
อืม
ไม่ไม่ได้ไม่ได้แม่ดิวดิวกับพี่ใหญ่อ่ะคือแล้วเราขึ้นครั้งแรกแล้วพอคนมันดูเป็นร้อยอ่ะเราคุมไม่อยู่นะครูเฮ้ยมันจะไปยังไงอะไร
โหพี่ใหญ่แจกหัวใจทุกคนเลยอ่ะ
เนี่ย
เออพี่ใหญ่แจกหัวใจ
พี่ใหญ่ มาก
พี่ละอองดาวแล้วก็พี่สวยนะคะของเจเจได้ไปแล้ว
ใช่ครับขอบคุณครับ
ค่ะพี่ใหญ่
เออนะนี่แหละค่ะเอ่อสำหรับห้องครูคือเราอ่ะช่วยกันเขาเรียกว่าเป็นสังคมนะเอื้อต่อกันนี่แหละมันทำให้ไปเร็วกว่าการที่เราเดินคนเดียวเดินคนเดียวมันเหงาถูกไหมเออเนี่ยเพื่อนไปไลฟ์เราไป support เพื่อนหรือวันไหนถ้าเราไลฟ์เราแชร์มาหาครูแล้วครูว่างอยู่ครูจะเข้าไปแล้วครูจะไปส่งของให้ใช่ไหมนี่แหละนี่แหละสนุกสนุกนะคะดีใจอ่ะทุกคนแบบทำได้เลยเนาะเออแค่เดือนเดียวเองนะจริงไม่ไม่ได้ใช้เวลานานเลยครูก็เพิ่งจะไลฟ์ได้อ่ะเดือนนี้เป็นเดือนที่สองนะคะเดือนที่สอง
ของของพี่ดาวอ่ะเดือนกว่าๆแล้วยังยังติดอยากจะส่งการบ้านครูอยู่ตลอดอยู่เลย <laughs> ยังต้องทำคลิปอยู่
ส่งมาเลยค่ะส่งมา
เหมือนเหมือนได้ส่งการบ้านอยู่เลย
ครูอนุญาต
<laughs> คิดถึงอ่ะ
ติดส่ง จริงๆแล้วอ่ะพี่อ่ะทำเข้ามือแล้วถึงวันนี้ไม่ได้ส่งให้ครูตรวจอ่ะเราก็ทำเองแล้วถูกไหมคะ
ใช่แต่
แต่คราวเนี้ยมันมีหลักการนิดเดียวคือการบ้านที่เราทำอ่ะมันจะต้องพัฒนาขึ้นทุกวันมันจะอยู่เหมือนเดิมเหมือนที่เราเคยส่งอ่ะไม่ได้มันจะต้องดีกว่าเดิมหรือโอเวอร์กว่าเดิมแบบนั้นเนี่ยคือผลลัพธ์ที่มันจะได้ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกอย่างเงี้ยค่ะเนาะ
พี่ละอองดาว
ส่งได้ค่ะอนุญาตนี่มันคือก็ตรวจอยู่แล้ว
ทำเหมือนเจก็ได้ทำเหมือนเจก็ได้เจ
เออเออ
ได้ได้ได้
โทรมา
อย่าอย่าเอาตัวอย่าง
เดี๋ยวจะไปเรียนรู้แล้ว
ถ้าถ้าไปถ้าไปหาเองโอเคโอเคแต่ถ้าไม่ใช่ทำอะไรไม่ได้ครูคะตรงไหนคะครูอย่างนี้ไม่ได้ครูมีเวลาส่วนตัวนะจ๊ะนักเรียน
เรียนรู้จากห้องพี่
แหมโทรไปทุกครั้งก็รับทุกครั้งนั่นแหละ
เออเอาจริงครูว่าเอาจริงครูว่าเห็นไหมทุกคนสังเกตไหมทุกคนที่ไลน์หาครูแล้วครูจะตอบเร็วมากถูกไหมเออ
อืม
แล้วเจนี่นะเจอ่ะคือคือเจเหมือนแบบเอาจริงๆคือเจเหมือนแบบครูนี่คือแบบอ่ายังไงอ่ะเหมือนอยู่ในร่างร่างเจเลย
เพราะ
<laughs> เจห่วงมันยังอยู่ในร่างคือไลน์ไม่รับใช่ไหมโคเมื่อไหรจะตอบโทรเลยจ้า
เออเออดีดีได้ได้
แต่พอพอ
ได้หมดครูว่าง
พอมันเป็นปุ๊บอะ
ครูไม่ได้ทำอะไรเลยครูเล่นกับของขวัญทั้งวัน
อืม
ที่ครูบอกอะว่ายังไงเราก็ชนะ เอ ไอ ได้เพราะเราเป็นคนสร้าง เอ ไอ ยังไงเราก็ชนะมะเร็งได้เพราะมะเร็งเป็นเซลล์ในร่างกายเราแล้วมันไม่ใช่เซลล์ไร้กลายพันธุ์นะมันแค่เซลล์เสื่อมเสื่อมก็สร้างใหม่ได้นะคะทุกคนง่าย
ถูกต้อง
ใช่
มาก
ต้อง
ใช่มันมัน
แค่แค่ต้องรู้ว่าทำยังไงแค่นั้นเองหรืออย่างคุณธงมนุษย์แฟนอย่างเงี้ยเคยบอลลูนหัวใจบอลลูนได้ก็แข็งแรงได้ไม่ได้หมายความว่าคนเป็นโรคหัวใจก็จะต้องแบบปักหลักอยู่กับบ้านนี่ถามครูดูสิปีนป่ายไปทั่วบ้านทั่วเมือง
ใช่ค่ะ
เออแข็งแรงกว่าคนปกติอีกนะเอาจริงนะ
ใช่เลย
อืมจริง
ก็ที่ครูดู
อยู่แค่คำว่ารู้กับไม่รู้แล้วเราใจเรามานะจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวยังไงเราก็ชนะทุกอย่างถ้าเรามั่นใจว่าเราทำได้นะคะทุกคน
ใช่เลย ใช่เลยเหมือนผมอ่ะผมผม
ยอด
ใช่ค่ะใช่
ผมก็เป็นไขมันพอกตับสุดท้ายเวลานี้ก็ เอ่อฟิตหุ่นเร่งออกกำลังกายทุกอย่างก็ดีหมดเลยเมื่อเร็วๆนี้ไปตรวจมาหมอบอกหัวใจแข็งแรงปอดแข็งแรงโอ้โหก็บอกว่าทำอะไรมาผมบอกว่าไปฟิตเนสมา นั่นแหละก็บอกว่าทำต่อเลย นั่นแหละ
สุดยอดเลยค่ะพี่ใหญ่
ขอให้ใจ ใจเราถึงอ่ะ ทำได้ทุกอย่าง
อ่านี่แหละค่ะคืออะไรรู้ไหมทุกอย่างอ่ะที่มันจะมากระทบเราอ่ะถ้าแค่เรารู้ว่ามันมากระทบเพราะอะไร เราสู้ได้หมดแม้กระทั่งโรคที่มันคิดว่าร้ายแรงที่สุดนะ คนเราอ่ะยังสู้ได้เลยเห็นไหม ป้าพิมพ์หรือพี่ใหญ่เอาพี่ใหญ่ก็เป็นอะไรนะไขมันใช่ไหมพอกตับใช่ไหมที่ครูรู้
ใช่ใช่
อ่ะพี่สวยก็พี่สวยเคยเป็นอะไรนะ
ตอนนั้นเป็นภาวะดื้ออินซูลินค่ะเกือบจะเป็นเบาหวานแล้วคือไม่ต้องไม่ต้องกินหรอกครูแค่ดมอาหารก็อ้วนแล้วอ่ะ
เกือบจะเป็นเบาหวาน เออ
อืม
เอ้ยครูเห็นแล้ว เห็นภาพอยู่ว่าแบบเฮ้ยตัวใหญ่ขนาดนี้
ใช
<laughs> ตัวใหญ่มาก
่
ใช่ค่ะใช่ใช่
เออ นะ เพราะฉะนั้น อะไรก็แล้วแต่ครูบอกแล้ว มันสามารถมันเกิดขึ้นได้อะมันก็สลายหายไปได้ ถ้าเราอะสู้มันได้ แค่นั้นเอง
ใช่ ใช่
ใช่ใช่
อืม นะ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับ TikTok อะไรนะ <laughs> มันเกี่ยวกับเรื่อง ใจเรา ที่จะสู้กับทุกอย่างอะที่มันอยู่ตรงหน้าเราอะแค่นั้นแหละ
จริงเลยค่ะเหมือนแบบเล่น TikTok นะครูเนาะโอ้ยของขวัญฮัลโหล
อ่ะ ของขวัญยังบอกว่าใช่เลย
มันเล่น TikTok อ่ะคือก็รู้สึกว่าบางคนเล่นมาแป๊บหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าแบบยอดวิวมันไม่ขึ้นมั่งอะไรบ้าง เดี๋ยวทำไปเรียนรู้จากความผิดพลาดไปพัฒนาไปยังไงมันก็จะมาแน่นอนอยู่ที่วินัยและความต่อเนื่อง
ถั่วต้ม
อันนี้ก็เรียนมาจากครูเลยนะคะเพราะว่าจากที่แบบ
ใช่
เก่งอ่ะ
วิวร้อยกว่าวิวร้อยกว่าตอนนี้วิวพัน up อ่ะมันก็ต้องมาจากวินัยและความต่อเนื่องจริงๆแต่ก็รอลุ้นนี่นี่คือเจเจกำลังเสกไว้เมทเวทมนต์อะไร
โอ้โหเก่ง
จะให้หัวใจ
เสกเสก
เพลินนะเพลิน
<laughs>
ค่ะ
อะไรนะคุณรอนบอกว่าสวัสดีครับห้าช่องเล่นอะไรเหรอครับ ห้าช่องหมายถึงทั้งหมดนี้ เหรอคะหรือยังไงคะยินดีต้อนรับนะพี่รอนจากอเมริกา ยู เอส เอ นะคะยินดีต้อนรับนะคะเออแล้วช่องครูคือช่องให้ความรู้เกี่ยวกับโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มนะช่องของพี่ละอองดาวคือให้กำลังใจผ่านบทเพลงเพื่อชีวิตพอช่องพี่สวยสตองนะคะในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะการกินการออกกำลังกายช่องพี่ใหญ่ด้วยนะคะเรื่องดูแลสุขภาพฟิตหุ่นย้อนวัยส่วนเจเจเป็นเจ้าของโรงงานผลิตเสื้อ เอ่อผลิตเสื้อผ้านะรายใหญ่แห่งหนึ่งในประเทศไทยแต่ละคนมีเวของตัวเองเพียงแต่มาใช้แพลตฟอร์มนี้ในการเดินที่เร็วขึ้นภายในหนึ่งเดือนเขาเลยมานั่งคุยกันนะคะพี่รอนไม่ได้เข้ามาหลายวันแล้วครูเห็น เออนะ ตกใจเข้ามาปุ๊บเจอห้าช่องเอ๊ะอะไรนะอย่างนี้นะ ใช่ไหมใช่ไหมพี่มินตราบอกว่าช่องนี้ครบสูตรเลยค่ะเออ